ยังไงต่อ โอ้โหว้าวแล้ว แจกให้โอ้คูณร้อยคูณร้อยคูณร้อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอ้โอ้โอโอเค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 ครับผมเออวันนี้มาเจอกันในเกม สวีทโบนันซ่านะมาเจอผมอีกแล้วผมนาคินีตามเคยนะวันนี้เออทุนที่สามร้อยบาทนะคุณนะวันนี้ มา จะแตกหรือเปล่านะครับโอ้โหมารอชมกันเลยนะ นี่จะหมุนเล่นๆดูก่อนนะคุณนะเออ มาเบ็ดห้าบาทไปหมุนเล่นๆไปทุกคนเออ มาได้ผมแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มไปจะมาหรือเปล่าไอ้ส้มมันไม่มีนะมะละกอก็ไม่มี ร้องเพลงไหมนั่นเราเคยเคยฟังบ้างคนแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยน่ะเออ โอ้โห กล้วยสวยสวยสวยแอปเปิลมีเปล่านึกว่าจะเป็นเพลงหรือเปล่านึกว่าจะเป็นเพลงแล้วนะเมื่อกี้นะ เออ มา อางุ่นอางุ่นอางุ่น แตงโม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  เปิดเทอร์โบไปดีกว่าไหมขี้เกียจหมุนนะไม่ใช่หรอกไป หมุนอัตโนมัติไปครับผมอัตโนโตโนมัตินะ มา โอ้โหว้าว เงินจะหมดแล้วนะ ขาดทุนไปแล้วนะตอนนี้ คือก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจที่อยากจะเล่นเหมือนผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ <laughs> พูดเบาๆ พูดเบาๆเดี๋ยวเขาว่าแบบว่าไอ้นี่แม่งชักชวนมาเล่นว่ะเฮ้ยนู่นนี่นั่นนะเออนี่พูดเบาๆให้แล้วนะผมใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับผมไม่มีอะไรเสียหายนะ <laughs> ก็ฝากถอนขั้นต่ำแค่สิบบาทนะเพื่อนเออมาลองเล่นกันด้วยได้ผมไม่มีอะไรเสียหายเนาะ ก็ลองฝากเล่นให้ร้อยหนึ่งก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ใครอยากเล่นก็เล่นนะผมอยากเล่นก็ไม่เป็นไรนะผมผมไม่ได้บังคับอะไรขนาดนั้นนะนะเออ อู้ดอกนี้มาห้าสิบเอ็ดบาทแล้วเพื่อนละเออแตงโมแตงโมแตงโมแอปเปิลมาแอปเปิลแล้วก็กล้วยส้มองุ่นองุ่นองุ่น ท้อท้อท้อกล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิลลูกท้อกล้วยส้ม <laughs> เพลงอะไรก่อน เออสวย มาดิ เกินไปหรือเปล่า ยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหย อือหือ อาหา กล้วยมาโอ้โหยนึกว่าจะเข้าแต่ก็ไม่เข้าให้โอ้โหดอกนี้เป้ง ถ้ามันมีตัวคูณด้านนอกนะเพื่อนเนาะอยากให้มันมีแบบตัวคูณด้านนอกอะไม่ต้องเข้าฟิวเจอร์ก็มีอะไรเงี้ยถือ ก็ตารางกระจายเกมนี้ก็ตัวอักษรให้เหมือนกันแปดตัวนะเพื่อนนะเออ ก็ให้อย่างเงี้ยไออย่างองุ่นเนี่ยต้องมีแปดตัวขึ้นไปนะกล้วยก็ต้องมีแปดตัวขึ้นไปนะถึงจะแตกนะคุณนะเออ ถึงจะไหลยาวลืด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 นะผมเออ มา โอ้ยยังไงต่อ ไหลยาวเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่ไหลอะไรนะเงินอะไหลยาวเกินไปแล้วตอนเนี้ย โอ้ยมาต่อมาอีกสองตัวโอ้โหนึกว่าจะเข้าหมดไปแล้วสามสิบหมุน ยังไงต่อ ไปห้าสิบหมุนไป นี่จะหมุนให้เข้าแล้วนะเพื่อนนะหมุนไม่เข้าผมก็ไม่ไปไหนอะอยู่กับผมสักเป็นชั่วครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว <laughs> อยู่กับผมสักครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วเข้าตอนไหนผมก็ลงตอนนั้นนะก็ได้เออ มา กล้วยกล้วยกล้วยมาเลยเป้ง มาเดี๋ยวผมมาต่อหรือเปล่า มันไม่ไหลยาวเลยอะมันไหลกระติดเดียวอะ ไม่ไล่ดิแบบนี้มันไม่ไล่ เออหือยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้ย สวยกล้วยสวยยังไงองุ่นต่อหรือเปล่าเออมาดิจังหวะนี้ยังไงต่อ เออท้อต่อว่ะมาดิเออแตงโมแตงโมแตงโมเออมาดิผม กล้วยมาสวยไงต่อ แขนดีเขาสักสี่ตัวเป้งเดียวได้ปะ ขอแค่เป้งเป้งเดียวผมหนีเลยผมไม่อยู่ด้วยเอาแค่นั้นแหละถ้าจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่นะนะ เออ มา มาว่ะแอปเปิลแอปเปิลมาว่ะเออสวยไงต่อ ห้าบาท bet ห้าบาทได้มาห้าหกศูนย์ ได้มาหกสิบสตางค์นะ อันนี้ขาดทุนไปละร้อยหนึ่ง เออใคร bet น้อยใครทุนน้อยก็ลองเล่นแบบนี้ดูนะทุนนะเออลองเล่นแบบนี้ดูนะลองแบบค่อยๆ bet ไปนะผมไม่ต้องซื้อก็ได้นะนะเผื่อมันจะเข้านะผมโอกาสร้อยทีน่าจะเข้าสักทีอยู่มั้งเออ มา เออเนี่ย พูดไม่ทันขาดคำ โทษทีผมมีพลังพิเศษผมสามารถเสก candy ลงมาได้นะ <laughs> เอาดิตัวคูณไปคูณยี่สิบสองอ่ะวันนี้เท่าไหร่ไอ้สามร้อยเอ้ยสามสิบห้าบาทสามร้อยโอ้โหคูณห้าสิบ คูณห้าสิบ เฮ้ย นึกว่าจะแต่งเยอะ ห้าขวบ <laughs> มาตอนเออเนี่ยแล้วตัวคูณหายไปไหนตัวคูณอยู่ไหนโอ้โหคูณแปดคูณห้าสิบไม่มาแล้วเมื่อกี้ คูณห้าสิบไม่มาตอกนี้ว่าเมื่อกี้ มาดิครับผมเออมาดิ โอ้โหดอกนี้ต้องมาแล้วว่ะดอกนี้ต้องมาแล้วไหมต้องมาแล้วไหมแคนดี้ม่วงไอ้ม่วง ไอ้ม่วงไม่ไปไม่ไม่มาให้เราเมื่อกี้เฮ้ย แคนดี้ม่วงก็แตกทันทีนะบอกเลยระเทิงแน่นอนอ่ะโอ้มาอยู่มาอยู่มาอยู่อางุ่นอางุ่นอางุ่น แตงโมแตงโมแตงโมยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อยังไงโอ้โหดอกนี้คูณเยอะเยอะคูณเยอะเยอะตอนนี้คูณไปยี่สิบแปดบาทไปสามร้อยแปดสิบหกบาท มาแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออสวยยังไงต่อ ว่าวไปได้หนึ่งดอก ดอกสองว่ายังไงโอ้โห หมด ได้กำไรมาเยอะนะเออหมุนเข้าฟรีได้มาหกร้อยกว่าบาทเนี่ยเอามาแค่เท่าไหร่เองสามร้อยบาทเฮ้ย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  เฮ้ย ปาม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 เข้าเฉยเลยว่ะ เข้าติดต่อกันหมุนแค่ bet หมุน bet เดียวเข้าอีกแล้วนะบอกแล้วผมมีพลังพิเศษสามารถเสกมันเข้าได้ ไอ candy พวกนี้ผมอมบ่อยนะมันเลยเข้าให้ผม มาดิเจ็ดสิบบาทมาประเดิมมาตั้งแต่ต่อโอ้โหว่าแล้วจะแจกโอ้คูณร้อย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 ร้อยโอ้โห โอ้ คูณร้อยมา โอ้คำสีเป้าเลยมาได้ร้อยหกสิบเก้าบาทก็ถือว่าดีวะเห็นคูณร้อยกันนะเพื่อนนะ เห็นคูณร้อยกันแล้วนะผมเออมาดิต่อหรือเปล่าเออสวยสวยแตงโมแตงโมแตงโมองุ่นองุ่นองุ่นเออสวยสวยสวยมาดิ ดอกนี้เท่าไหร่ มาดิ ไอ้สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทถือว่าโอเคนะ มาเลยผมเห็นเบ็ดร้อยจังหวะเมื่อกี้ก็ถือว่าใจอุ่นไปแล้วทีนึง ก็ถือว่าดีอยู่ฟรีหรือเปล่า ว่าฟรีในฟรี ไหนเท่าไหร่ห้าสิบเอ็ดบาทโอ้โหได้กำไรมาเอาเรื่องจัดนะวันนี้นะเอาเรื่องกำไรมาเลยเอาเรื่องจัดเลยนะผมเออ มา ได้มาห้าร้อยเก้าสิบสองบาทถือว่าโอเคเลยนะครับผมมาหมุนสักทีนี่มันจะเข้าให้หรือเปล่า เข้าอีกสักทีได้ปะ เข้าอีกสักทีได้บันเทิงแล้วนะ <laughs> โอเคทุกคนค่ะใครสนใจนะผมก็มาเล่นดูกันได้นะเพื่อนนะก็ฝากฝากถอนขั้นต่ำแค่สิบบาทนะผมฝากได้ทางธนาคารแล้วก็ True Money Wallet เนาะเพื่อนเนาะ ก็ถ้าคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะเพื่อนนะเออสวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคน